ถูกทำลายเพราะเขาใช่ไหมที่มันนั่งในใจของเธอฝันอยู่ใช่ไหมเมื่อตอนละเมอคงจะเป็นเขาที่อยู่ข้างเธอฉันรักเธอไม่พอใช่ไหมทำไมวันนี้เธอเปลี่ยนไป
ที่เคยบอกว่ารักก็เลือนหาย
ลืมไปหมดแล้วเลยใช่ ไหม มันดีแค่ไหนเรื่องราว
ของเรา มาคนแรกเลย อันดับหนึ่ง
ทุกปีที่รักกันดีก็มีของขวัญ ตราบชั่วนิรันดร์ฉันและเธอ
สวัสดีครับ
คำสัญญา
ทักทายได้นะ
พร้อมเธอ
ใครเข้ามาแล้ว
ไหล
อยากชวนคุยอะไรก็ได้
เวลา
โอ้ยกินแล้วกินแล้ว
เวลาช่างสวยงามเหลือ
กินข้าวแล้วครับ
หากเธอนั้นไม่ได้เปลี่ยนไป ไม่ได้เปิดใจใครเข้ามา หากเธอนั้นไม่ได้หวั่นไหว รักเราคงไม่ ถูกทำลายเพราะเขาใช่ไหมที่มันนั้นในใจของเธอ
เมื่อกี้กินอะไรอร่อยไหม เป็นตัวโปรไบโอติกครับ
คงจะ
เพราะว่าเราต้องกินโปรไบโอติกเพราะแบบท้อง ลำไส้ไม่ค่อยดี เหมือนกับว่า น่าจะกิน ยาปฏิชีวนะหรือยาฆ่าเชื้อบ่อย มันก็เลยแบบ ไม่ค่อยดีเท่าไหร่
ลืมไปหมด
มันไฟแรงไปปะ
ใช่ ไหม มันดีแค่
อืม feel เนาะ
ของเรา
อืม
คงจะเป็นเขาที่อยู่ข้างเธอ
เอาใหม่ฟุบฟุบ ฉันยังรักเธอไม่พอใช่ไหม ที่เคยบอกว่ารักก็เลือนหาย
ลืมไปหมดแล้วเลยใช่ ไหม
มันดีแค่ไหนเรื่องราวของเรา
จะต้องพยายามสักแค่
ฮัลโหล
ก็ไม่อาจยื้อหัวใจ ของเธอ
หล่ออ่ะ สวัสดีจ้า คุณนัน ยังครับเพิ่งเข้าห้อง <laughs> เพิ่งเข้าห้องนอนเอง ให้มาเฝ้าคอยดูแล เคยเป็นคนที่ไม่เคยแคร์ว่าใครจะอยู่หรือว่าไป แต่มันดูเปลี่ยนไปตั้งแต่เจอเธอ มองดวงดาวก็ทำให้เหงาในใจ ไม่รู้ว่าเป็นอะไรได้แต่คิดถึง ที่คิดถึงเพราะรักเธอใช่ไหม ที่อ่อนไหว ง่ายได้หรือเพราะรักเธอจริงๆ ก็ไม่เคยรู้ตัวก็มันยังไม่ชิน สับสนวุ่นวายในใจจนหลับไม่ได้จริงๆ ขอบคุณนะครับ นี่แหละนี่แหละเราร้องเพลงเราก็ต้องมีทิปทิปได้ทิปได้ ไม่เคยไม่เป็นมาก่อน เคยเป็นคนไม่เป็นแน่นอนถ้าหากไม่อยู่ใกล้ๆเธอ ไม่รู้ มองดวงดาวก็ทำให้เหงาในใจ ไม่รู้ว่าเป็นอะไรได้แต่คิดถึง ที่คิดถึง เพราะรักเธอใช่ไหม ที่อ่อนไหว ง่ายได้หรือเพราะรักเธอจริงๆ ก็ไม่เคยรู้ตัวก็มันยังไม่ชิน สับสนวุ่นวายในใจจนหลับไม่ได้จริงๆทุกคืนต้องคอยเป็นห่วงว่าหลับหรือยัง อย่างนี้ใช่ไหมคือความรัก อย่างนี้นั้นแปลว่าฉันรักเธอใช่ไหม ก็อยากจะรู้ ที่คิดถึงเพราะรักเธอใช่ไหม ที่อ่อนไหว ง่ายได้หรือเพราะรักเธอจริงๆ ก็ไม่เคยรู้ตัวก็มันยังไม่ชินสับสนวุ่นวายในใจจนหลับไม่ได้จริงๆ จะรับ ไม่ได้จริงๆ เฮ้จบแล้วขอบคุณนะครับ ไหนใครอยากฟังเพลงอะไรอีก ขอเพลงได้นะแต่ติปด้วย ค่าน้ำผึ้งมะนาว หยอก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  หยอกหยอก อุ๊ยเมื่อกี้เห็นเหมือนเห็นว่ามีน้องเขียนว่าน้ำจิ้มรอบนี้ปรับใหม่หรือเปล่าคะ ก็จริงๆปรับนิดๆหน่อยๆอะไรเงี้ย
ไม่มีเวลา
ที่จะคิด ที่จะสนใจ แต่พอได้เจอเธอ ก็ดูชีวิตมันผิดเพี้ยนไป ไม่เจอกันนานเลย ไม่นาน
นอนเลย ไม่ชอบเลย เมื่อไร
เหมือนพระเอกซีรีส์อ๋อมัดผมใช่ไหม ไปเล่นกีฬามาเลยยังขี้เกียจแกะเพราะเดี๋ยวไลฟ์ไงเดี๋ยวผมมันกระเซิงก็เลยมัดไว้ก่อนเดี๋ยวค่อยแกะ ไม่มันเคย แต่พอเธอห่างหายไปคิดจะลืมยังไม่ได้เลย ทำไมต้องเป็น ไม่เข้าใจ
ในตัวฉันเอง
สิ่งเล็กๆตัวจริงก็เคยเจอตอนที่อาสัมที่นนท์หนูเขาอยู่ตรงนั้นแต่ หนูไม่เจอคืออะไร ดูพี่เปอร์ตั้งแต่สิ่งเล็กๆ ตัวจริงก็เคยเจอแต่ตอนมาเชียร์อาสัมที่นนท์อ๋อ มาทักสิเขามาทักกันได้นะ อุ้ยตอนนี้ก็ต้องมัดแหละผมยาวอะ มันไม่มีคำว่าจริงเหมือนน้องชายในซีรีส์ อะไร อู้หู Hot dog. What is hot dog? ทำไมตั้งคำถามทำไมต้องเป็นเธอเจออะไรก็ไม่สนเพราะเจอคนอย่างเธอ อ๋อเหรออ๋อเหรอ อ่านแวบๆอ่านแวบๆเป็นฮอทดอก ก็ไม่มีเหตุผลใดคือคำตอบในใจคือเธอ
ใครจะว่ายังไง
ไม่สำคัญสำหรับฉันเพียงแค่เราเท่านั้นที่เข้าใจ
อาจจะดูไม่ง่ายเท่าไร ที่เธอเป็นเธอแบบนั้น
และฉันก็เป็นฉันไปแบบนี้ มันไม่ต้อง
ต้องอธิบาย
ไหนมีใครชวนคุยหน่อยสิขี้เกียจร้องเพลงแล้ว เขามีปกติมีแต่ให้เราชวนคุยเนาะอันนี้เรามาไลฟ์เพื่อให้คนชวนเราคุยเราเหงา มีใครอยากฟังหรืออยากแบบปรึกษาอะไรอย่างงี้ก็ได้นะ เป็นพี่อ้อยพี่ฉอด เพราะเจอคนอย่างเธอ ทำไมตั้งคำถามไม่ว่าจะยังไงทำอะไรกับฉันไว้ใจฉันยอมแค่เธอ คือคำตอบในใจคือเธอ เอ้าคนดูหายหมดเลยเห็นไหม มันเกิดอะไรขึ้นอ่ะ
ฉันนั่งมองดาวที่ลอยเกลื่อนฟ้า แม้จะมีดาวสักกี่ล้านไม่เห็นดาวใด เธอไม่สนใจ
คือเกิดอะไรขึ้น อยู่ๆก็หายวับไปเลยอ่ะ ไม่ตอนแรกอ่ะมันไม่อย่างนี้แล้วมันก็บุ๊บ มันถูกตัด เน็ตหรือเปล่า หรืออะไรอ่ะทำไมเป็นงี้ช่างมัน จะดูก็ จะดูไม่ดูก็ไม่เป็นไรมันจะตัดไม่ตัดเราก็ไม่เป็นไรเราจะไลฟ์ เราเหงา เดินทางไกลเท่าไรก็ยังเหมือนเก่าใจมันไม่เคยลืมภาพเรา Hi ใครไม่ดูเดี๋ยวหนูดูเอง ใจเท่าไรก็ยังเหมือนเก่า ไรก็เสียเปล่า ให้ใครแทนที่เธอ
ก็ไม่เคยเข้าใจ ไม่ว่าจะนานเท่าไรไม่เคยมีใครที่เธอเข้ามาเป็นความทรงจำใหม่ๆแม้ว่ามันจะเจ็บฉันก็เลือกจะเจ็บเพราะฉันเลือกจะเก็บเธอไว้ เมื่อมองฉันยังมีแค่เรา เมื่อว่าฉันไม่คิดจะลืมเรื่องเก่า เหมือนพอไม่มีเธอมีความเหงา
เดินทางไกลเท่าไรก็ยังคงเก่าใจมันไม่เคยลืมภาพเรา คิดถึงวันดีๆที่มีเธอคนเดิม ใจเท่าไรก็ยังเป็นอย่างเก่า Hi Hi มานะ และไม่เคยเกินให้ใครแทนที่เธอ หาเพลงร้องก็ได้หน่อยอ่ะ ใจมันไม่เคยลืมภาพเรา มา สวัสดีครับปกติคูเปอร์เลเซอร์รักแร้ด้วยเหรอ จริง <laughs> มันพูดได้ไหมอ่ะ
คงคิดถึงบ้างไหม
ไม่หรอกแต่ละคนมันเหมือนเอาจริงๆคือเหมือนกายภาพแต่ละคนมันไม่ค่อยเหมือนกันด้วยเนาะว่าแบบว่าขึ้นเยอะขึ้นน้อยไงมันก็มีปัจจัยหลายอย่าง
เลือนลาง เมื่อวันที่เธอจาก
ไป ในวันนี้ ฉันเหงาเหลือเกินคิดถึงเธอหมดใจ
คอยนับวันเมื่อเธอจะกลับมาหา อยากให้เธอมาคอยเช็ดน้ำตาให้
ช่วยปลอบใจด้วยคืออะไรอ่ะอะไรคือเป้าหมายสายฟ้าแลบอ่ะ คืออะไรอ่ะ เฮ้ย อันนี้คืออะไร ยังไงนี่ มันคืออะไร ยกเลิกเอองง ฉันคิดถึงเธอ
ฉันคงคิดถึงเธอเสมอ
สวัสดีครับ ไม่เคยเปลี่ยน บ่อยครั้งที่ใจฉันคิดวนเวียนกลัวว่าเธอจะเปลี่ยนไป แต่หนทาง ที่เราอยู่มันช่างห่างกันแสนไกล ขอบคุณนะครับไม่มีมัน อ่อนล้าอยากมีเธอคอยเช็ดน้ำตาให้ ช่วยปลอบใจดวงนี้ ที่ยังคงคอยและยังรอคอย เธอกลับมาหา ในคืนที่โหดร้าย หัวใจอ่อนล้า เธอรู้ไหมว่า ฉันคิดถึงเธอ วันก่อนเห็นต้าอู่เล่นวอลเลย์บอลเลยนึกถึงคูเปอร์ น่าจะเจอกันสักแมตช์ อุ้ยจริงๆเราเคยเล่นกับต้าอู่อยู่นะ แต่มาเจอกันที่สนามเฉยๆ ไปเล่นแล้วเจอกันที่สนาม
ช่วยปลอบใจดวงนี้ ที่ยังคงคอย และยังรอคอย เธอกลับมาหา คืนที่โหดร้าย หัวใจอ่อนล้า เธอรู้ไหมว่า ฉันคิดถึงเธอ ช่วยปลอบใจดวงนี้ ที่ยังคงคอย
และยังรอคอยเธอกลับมาหาในคืนที่โหดร้าย หัวใจอ่อนล้า เธอรู้ไหมว่า ฉันคิดถึงเธอ โอ้ น่ารัก ขอบคุณครับ มองดวงอาทิตย์ลับฟ้าไปภายในใจ ได้แต่คิดถึงเธออยู่ตรงนี้ ตัวเธออยู่ตรงนั้นเป็นไงบ้างเมื่อดวงจันทร์ขึ้นมาบนฟ้าเธอรู้สึกอย่างไร มันนานแล้วที่ไม่ได้เจอได้แต่เผลอคิดถึงหน้าเธอวันเวลาจะผ่านไปไม่วันเท่าไรจึงมีแค่เธอคนเดียวและไม่ว่าใครที่เข้ามาฉันก็ไม่เคยจะสนใจคิดถึงเธอเวลาตื่นตอนเช้าคิดถึงเธอเวลาอากาศมันหนาวกลัวเธอจะเปลี่ยนไปในวันที่สองเรานั้นต้องไกลฉันขอสักอย่างจะได้ไหม ยืนมองขึ้นไปบนฟ้าเธอจะเห็นดวงดาวของ อยู่กระจัดกระจายไปทุกทางและทุกแห่งหน มองขึ้นไปบนฟ้าเธอจะเห็นว่ามีดาวอยู่ดวงหนึ่งเชิดฉายมีแสงสว่างยิ่งกว่าใคร อุ๊ย เราว่ามันแปลกๆแล้วแหละกับไลฟ์อ่ะ น่าจะโดนปิดกั้นอะไรสักอย่าง ไม่ TikTok บอกฝากบอก TikTok ด้วยว่าถ้าแบบไม่อยากให้ไลฟ์ก็บอกเด้อ ชอบเป็นอย่างเงี้ย TikTok อ่ะ บางทีพอไม่อันนี้ก็จะดันฟีดให้ เราก็งงแต่ก่อนมันไม่เป็นแบบนี้นะ น้อยใจว่ะ
ไปที่ดาวของเรา Oh baby อยากจะรู้ตอนนี้เธอทำอะไรเธออยู่ที่ไหนกับใคร 'Cause baby ฉันเป็นคนชอบคิดมากเกินไปห่วงเธอเกินไปแต่ก็ทำอะไรไม่ได้จริง
ตลกดี
ๆคิดถึงเธอและตื่นตอนเช้าคิดถึงเธอ
TikTok
เธอจะเปลี่ยนไปในวันที่สองเรานั้นต้อง
ฉันขอสักอย่างจะได้ไหม ลองมองขึ้นไปบนฟ้าเธอจะเห็นดวงดาวมากมายอยู่กระจัดกระจายไปทุก
ทางและทุกแห่งหน มองขึ้นไปบนฟ้าเธอจะเห็น มันมีดาวอยู่ดวงหนึ่งเชิดชายมีแสงสว่างยิ่งกว่าใคร มองขึ้นไปบนฟ้าเธอจะเห็นดวงดาวของเธอ เป็นตัวแทนของฉันในวันที่เรานั้นต้องห่างไกล ทำให้เธอได้รู้ว่าตัวฉัน ไม่เคยจะไปไหน
สวัสดีจ้าสวัสดีจ้า
แค่คอยเธอมอง
เดี๋ยวอีกแป๊บหนึ่งจะไปแล้วนะ
มองไปที่ดาวของเรา
เดี๋ยวอีกแป๊บหนึ่งจะไปแล้ว เขาไม่อยากให้ไลฟ์เราก็จะไม่ไลฟ์แล้ว ไปไลฟ์แอปพลิเคชันอื่นดีไหมเออเราไปตามแอปพลิเคชันอื่นดีกว่า ถ้า TikTok เป็นแบบนี้ คือบางทีอ่ะ บางทีมันมีความแบบ เหมือนอยากจะให้แบบ โปรโมทอยากให้จะให้ซื้อโปรโมทอยากจะให้อะไรเกินไปจนมันกลายเป็นแบบมันน่าเบื่อ จริงๆหลายๆแอปก็เป็นตอนเนี้ยมัน ตลกอ่ะ บางที เนาะ คือเอาจริงๆไม่ว่าจะทางไหนก็เถอะมันมีความแบบ มันมีความ เหมือนตอนนี้จ้องจะให้แต่ซื้อแต่โปรโมทโปรโมทพอเห็นว่าแบบเออมีคนมาซื้อมีคนแบบไอ้นี่ปุ๊บอะอาจจะปิดกั้นเพื่อให้เขาซื้อเพื่อให้เขาเปิดช่องทางอะไรเงี้ยมัน แปลกๆ ใช่ก็เป็นประมาณนั้นแหละ ไม่แต่ว่าไม่ได้แอปเนี่ยโดยเฉพาะก็คือจะไม่ขึ้นเลยถ้าเกิดสมมุติว่าบางทีที่ไม่เนี่ยต่อให้เป็น เพื่อนกันก็เถอะอะหมายถึงว่าเราฟอเขาเขาฟอเราอะบางทีก็ไม่ขึ้นไม่ขึ้นก็ไม่ขึ้นเลย มันอยู่ที่การดัน feed อะ พอถ้าเขาไม่ดัน feed มันก็ เอาจริงๆไม่ต้องดันก็ได้ปล่อยไปตามปกติแต่อันนี้คือแบบหืม เราก็แบบหืม
เธอรู้ไหมที่ฉันพูดไป ไม่คล้ายความจริงเลยด้วยซ้ำแต่ สิ่งที่สำคัญที่เธอไม่เคยฟังกลับพูดไม่ได้
ใช่ไหม
เธอแล้วฉันก็พูดไม่ออกที่แกล้งทำเป็นไม่สนเพราะมันพูดไม่ออกก็ฉันมันเก่งแต่พูดเรื่องอะไรที่ไม่คิดก็เพราะฉันคิดถึงแค่เธอชอบเธอจนพูดไม่ออกไม่รู้ว่าอยากยังไงพูดอยู่ได้พูดทุกเรื่องเลย เป็นเรื่องเดียวที่ไม่เคยบอกไป คือชอบเธอยังไงพูดไม่ได้ฉันก็พูดไม่ออก
ไปไปไปแล้วดีกว่า อยู่ไปเดี๋ยวก็นั่งบ่น TikTok ต่อบ่นไปเขาก็ไม่ได้ยินหรอกเท่านั้นแหละ <sighs> เดี๋ยวนี้มีให้กด repost live ด้วยนะถ้า bye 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 ฝันดีครับ bye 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 ไว้ โอกาสดีๆแล้วค่อยมาดีกว่า อันนี้มันดูแบบอะไรก็ไม่รู้อะ